ลูกนี้นะครับดูเผินๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไร ในการเล่นมีแค่การสลับโน้ตวนไปวนมา แต่เนี่ยมันมีนิสัยอย่างหนึ่งที่มือกีต้าร์หัดใหม่เนี่ย ยังไม่รู้ก็คือเรื่องของการใช้ปลายนิ้วชี้ ในการอุดสายนะครับตัวนี้จะเป็นการสร้างนิสัย ให้เราเนี่ยใช้ปลายนิ้วชี้ในการกดเผื่อให้ปลายนิ้วเราเนี่ยอุดสายไปที่สาย สายบนนะครับยกตัวอย่างลูกนี้เนี่ย เวลาที่ผมใช้นิ้วชี้เนี่ยกดสายห้าเนี่ยปลายนิ้วของผมเนี่ยจะทำการอุดสายหกไว้นะครับในกรณีที่เราปล่อยนิ้วก้อยจากสายหกเนี่ย มาหาสายห้าเนี่ย จะไม่มีเสียงรบกวนนะครับเพราะว่า ปลายนิ้วชี้ได้อุดไว้แล้ว นะครับทีนี้ผมก็จะใช้วิธีการจำ ว่าเราจะใช้ส่วนไหนของนิ้วในการกดนี้พอเรากดทุกๆสายเนี่ยเราก็ใช้ส่วนเดิมมันก็จะทำการอุดสายบน เอาไว้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยกด จิกนิ้วเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นว่ามีเสียงรบกวนจากสายหกเวลาที่เราเปิด เวลาที่เราเปลี่ยนจากสายหกมาสายห้านะฮะดูนะครับ เนี่ย ถ้าเราอุดไว้นะครับ มันก็จะเงียบอย่างเงี้ย เนี่ย ฉะนั้นเป็นลักษณะเล็กน้อยที่ที่ให้ความสำคัญสูงมากนะครับกับการเล่นกีต้าร์นะครับวิธีการฝึกก็ง่ายมากก็คือเวลาที่เราเปลี่ยนสายไปทุกครั้งเนี่ยเราพยายามเช็คด้วยว่าความรู้สึกที่ปลายนิ้วเราเนี่ย มันสัมผัสสายบนหรือยังนะครับมันจะทำให้การเก็บเสียงง่ายขึ้นเพราะว่า มือที่รับภาระการเก็บเสียงสายบนก็คือมือขวาเนี่ยจะทำงานได้ง่ายง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า เนี่ยเราช่วยเก็บ เนี่ย เก็บทุกสายนะครับ ทำให้เป็นนิสัยครับถึงแม้ว่าขาขึ้นเราจะไม่ได้เก็บเสียงก็ตามเราก็ควรจะกด นะครับเพราะว่ามันจะมีบางโอกาสที่บางทีเรา เราได้ใช้นิดๆหน่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเราสร้างนิสัยตรงนี้ไว้ดีกว่านะครับว่า ทำให้ปลายนิ้วชี้เราเนี่ยสามารถช่วยในการเก็บเสียงรบกวนได้นะครับนี่ก็เป็นอีกทริคหนึ่งนะครับที่บางคนลืมให้ความสำคัญ ไปในเรื่องของการใช้ปลายนิ้วชี้ในการอุดสายครับผมลองฝึกดูนะครับผมสวัสดีครับ